เราจะยกหางคิ้วที่ตกได้ยังไงมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรก กด แล้วนวดคลึงลงไปที่หัวคิ้ว กลางคิ้ว หางคิ้วค่ะ ทำซ้ำรอบที่2รอบที่3ค่ะ เสร็จแล้วใช้ส้นมือค่ะ ดันยกขึ้น ยันยกหางคิ้วขึ้นนะคะ กดคลึงแล้วดันขึ้นค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เราสามารถยกหางคิ้วได้นะคะ เราลองมาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นทาครีมทาเซรั่มลงไปก่อน ใช้นิ้วมือเราค่ะ วางแล้วล็อกกด หัวคิ้ว กลางคิ้ว หางคิ้ว หัวคิ้ว กลางคิ้ว และหางคิ้ว เห็นไหมคะทุกคนดู หางคิ้วหางตาเท่ากันแล้วนะคะ ลองเอาเทคนิคของโปรจิ๊บไปใช้นะคะ ถ้าใครชอบโปรจิ๊บฝากกดหัวใจกดแชร์เป็นกำลังใจโปรจิ๊บด้วยนะคะ สวยไปด้วยกันค่ะ